ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟนะครับผมคาดว่าจะเป็นรถเร็วนะ มันกลางเก่ากลางใหม่ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เอ่อไม่ไกลไม่ไกลมากนะ จากเอ่อสถานีปาเฉียว นะครับผ่านมาทั้งสี่สถานี เราก็จะถึงที่เรียกว่าจงลี่ นะครับก็ คิดว่าเนี่ยเนี่ยบนรถเนี่ยโอ้บรรยากาศให้ดูนะครับแต่ผมจะหมุนรอบๆ อ่า เราก็ถ่ายไปด้วยความเกรงใจนะครับแต่เขาหาว่าเอ่อไม่ปกติอะไรประมาณนี้นะฮะ ใครก็ไม่ค่อยอยากออกกล้องนะมันจะไปทำอะไร นะครับ นุ่มนวลครับนุ่มนวลดี ครับเอาเป็นว่าอ่าที่ผ่านสถานีหนึ่งละ นะครับ ก็จะเป็นชานชาลายกสูงแล้วก็ เอ่อ ระหว่างทางเนี่ยเขาจะมีที่กั้นนะจะมีที่เปิดเข้าเหมือนกับ ที่สามารถเปิดเข้ามาทำธุระได้อะไรได้ประมาณนี้นะฮะ นะแต่ส่วนมากก็จะกั้นไว้แล้วก็ทำร่องน้ำข้างๆนะครับรางเนี่ยก็ประมาณทั้งสามราง แล้วเมื่อกี้ผมก็ผ่านไอ้ สิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ ชุมทางรถไฟอ่ะเหมือนบ้านเราเรียกชุมทางรถไฟ แต่เราก็คงไม่ลึกในรายละเอียดในรถใหม่ๆหลายคันนะครับ นะผมอยากให้เห็นความนิ่มแล้วก็อันนี้คือเสียง ที่มันได้ยินนะนะมันก็มีกระจึกกระตักนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ไม่มาก เอาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ